ได้เราต้องมีปัญหานะ ถ้ามันไม่ปี๊ดปุ๊บเนี่ย ไม่มีปัญหาครับผม เช็คได้เวลาเราเปิดปุ๊บเนี่ยมัน นะ <coughs> ทดสอบอีกครับผมนะอีกหนึ่งบอร์ดนะ ทดสอบอีกหนึ่งบอร์ดนะเสียบปลั๊กเลยครับผม ถ้าเราเสียบปลั๊กปุ๊บ นะถ้ามีปัญหาปุ๊บหลอดจะแดงครับผม นี่หลอดไม่แดงครับผมทดสอบได้ เสียบปลั๊กแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม นะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็ จะมาทดสอบบอร์ดไดกันครับผม นะ ก่อนที่เราจะทำการลงโมดูลนะ เราก็ต้องทดสอบกันครับ แต่พอได้ผมทดสอบแล้วครับมันไม่มีไฟออกนะฮะตามหลัก ต้องใช้ มิเตอร์เข็มครับผมเช็คว่าบอร์ดได มีไฟออกไหมมันคงไม่เสียครับผมนอกจากบอร์ดไดที่เราเสีย นะอันนี้ ไม่เสียนะ พอผมลงอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่เสียนะครับผมแต่เราจะ มาทดสอบเสียงกันก่อนครับก่อนที่เราจะลงโมดูลครับผม ว่าบอร์ดไดเราเนี่ย มันจะบี้มันจะแหบไหมนะ แต่ตามหลักเราใช้เข็มเนี่ยมันจะขึ้นครับผมมันจะกระดิกกระดิก แต่เราไม่รู้ว่าบอร์ดไดเราแหบไหมเรามาทดสอบ เสียงกันก่อนนะครับผม สำหรับ ชุดทดสอบผมนะครับผมเป็น โมดูลเล็กนะครับผมนี่ครับผม นะ นี่ ใช้ทรานซิสเตอร์ทั้งหมด2คู่ครับผมนี่สังเกตยังไงฮะ จะบอร์ดเล็กบอร์ดใหญ่เหมือนกันหมดครับผมเนี่ย RB แล้วก็ EE เหมือนกันครับผม2คู่ครับผม นะอันนี้ผม ไว้สำหรับทดสอบ บอร์ดไดโดยตรงครับผมนะ หากเราใช้บอร์ดไดเพียวๆนะ บางครั้งมันจะตัวนี้จะร้อนและจะขาดจะเสียครับผม แต่เราไม่รู้ว่ามันเปิดได้จริง แหบหรือไม่แหบแต่ใช้บอร์ดไดนะฮะโมดูลเล็กๆอย่างเงี้ย นะ มันจะเห็นจริงๆครับผม เรามาทดสอบกันเลยครับผม <coughs> สีแดงครับผมนะ สำหรับสีแดง สีแดงนี่ผมให้เป็น นะ ไฟบวกครับผม เนี่ย ตัวนี้เป็นไฟบวกนะนี่ เป็นไฟบวกครับผมแล้วก็ เสียบเข้า ตรงนี้เลยครับผมนี่ฝั่งนี้เป็นบวกนะ ต่อมา ก็เป็น เบส นะเบสบวกครับผมขา B เลยครับผมนะ เสียบเข้าเลยครับผม <coughs> ต่อมาก็เป็น GND ครับผม GND แล้วก็ เอามาจากภาคจ่ายไฟเลยครับผม นะ เข้า คำว่า GND ครับผม ต่อมา เป็นบวก แล้วก็ ขั้วลำโพงครับผม เข้าเลยครับผม ต่อมาก็เป็น EE ครับผม EE คือตรงกลาง นะฮะนี่ตรงกลางนี้นี่ เขาเรียก EE ครับผมเข้าเลยครับผม เส้นสีเหลืองครับผมให้เป็น เบสลบนะฮะนี่ เบสลบนะฮะเข้าเลยครับผม ด้านขวา ก็ เป็นไฟลบครับผมสีเหลืองครับผมเนี่ย เราต้องทำสัญลักษณ์ไว้นะครับผม นะ ให้ นะฮะเป็นชุดโมดูลผมมีในคลิปนะครับผมในคลิป ด้านในครับในช่องผมก็ มีบอกไว้นะฮะวิธีทำนะฮะ เพื่อเราจะทำการทดสอบแล้ว มันจะลั่นกันดีกว่าครับผมนะ เสียงมันจะรู้ว่าแหบหรือไม่แหบนะถ้าจะใช้มิเตอร์ เราไม่รู้ครับว่าเสียงแหบหรือไม่แหบ นะแต่เราใช้โมดูลแบบนี้ปุ๊บเนี่ยโมดูลเล็กอย่างเงี้ย รู้ได้เลยครับผมว่า บอร์ดได้เราไม่แหบนะแล้วก็ ฝั่งบวกก็คีบตรงนี้นะ สีขาวเป็นลบนะ ฝั่งบวกสีแดงครับผมนี่ตรงนี้ นะ เนี่ย บวก ไฟบวกนะฮะ VCC บวก แล้วก็ ขา B ขาเบสบวกครับผม แล้วก็ GND ตัวนี้ถัดมา แล้วก็ SPK ลำโพงนะ ทั้งนี้ EE ครับผม EE ก็ ระหว่างขา กระเบื้องนะฮะ เนี่ย แล้วก็ถัดมาก็ เป็นขาเบสลบ แล้วก็เป็นไฟลบนะฮะ เรามาทดสอบ กันดูครับผมว่า มันจะตูมตามไหมครับผมนะ ก็จะเปิดซาวหนังเช่นเคยนะครับผม แป๊บหนึ่งครับ ทดสอบทุกครั้งนะอย่าลืมนะผ่านหลอดโหลดก่อนนะ ผมเสียบเรียบร้อยครับหลอดโหลดไม่ติดครับผม นะฮะ
ดีเจนนท์สายหลอน
นะเสียงดีครับผมนะ เสียงดีแล้วก็ถอดปลั๊กครับผม นะถอดปลั๊กแล้วก็ นะเปิดไปสักพักหนึ่งครับผมนะ เพื่อให้ ไฟออกครับผม นะถ้าเราทดสอบบอร์ดได้โดยตรงนะฮะมันไม่ตุ้มตุ้มนะครับผมนะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าบอร์ดได้เราแหบหรือไม่แหบนะฮะ นะนี่ก็เป็นชุดเล็กนะนี่ เนี่ย เป็นชุดทดสอบบอร์ดไดนะที่ผมทำขึ้นมานะ พอผมประสบนะฮะเกี่ยวกับ ประกอบแล้วนะฮะ เราใช้มิเตอร์นะมันใช้มิเตอร์นะฮะมันขึ้นอยู่ครับผม นะกระดิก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 นะตามที่เรากดนะ แต่เวลาเราไปประกอบแล้วนะเสียงแหบครับผมนะ เสียงแหบแล้วเราก็ต้องรื้ออีกครับผม รื้อแล้วก็ ลำบากใครแล้วลำบากเราครับผมนะ จะเสร็จก็ไม่เสร็จต้องรื้อเปลี่ยนบอร์ดไดนะอันนี้เราทดสอบอย่างนี้ ก็เหมือนเดิมครับผมนี่ไปบวก แล้วก็ นะ แล้วก็เสียบเหมือนเดิมครับผมนี่ สะดวกสบายครับนี่ทดสอบ ใช้ซ็อกเก็ตเสียบนะ ถ้าเราเป็นชุดทดสอบอย่างนี้ก็ จะมาบัดกรีไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวลื้อแล้วลื้ออีกครับผมนะ EE แล้วก็ทำการ เสียบอย่างนี้ดีที่สุดนะ หรือจะประกอบแล้วก็เสียบอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับผม มันไม่มีกฎตายตัวครับผมนะ นี่ นะนี่ ตัวนั้นเป็นเนี่ยในชุดทดสอบนะ เป็นโมดูลนะเนี่ยเป็นโมดูลเล็กนะสองคู่นะไม่ใช่คู่เดียวนะ นี่ทรานซิสเตอร์ โตชิบะ52001943อยู่นี่นะฮะสองคู่ครับผมนี่แต่เป็น heat sink เล็กครับผมนะ เราเช็คสอบแล้วถ้ามันปี๊ดขึ้นนะบอกได้เราต้องมีปัญหานะถ้ามันไม่ปี๊ดปุ๊บเนี่ย ไม่มีปัญหาครับผม เช็คได้เวลาเราเปิดปุ๊บเนี่ยมัน นะ <coughs> ทดสอบอีกครับผมนะอีกหนึ่งบอร์ดนะ ทดสอบอีกหนึ่งบอร์ดนะเสียบปลั๊กเลยครับผม ถ้าเราเสียบปลั๊กปุ๊บ นะถ้ามีปัญหาปุ๊บหลอดจะแดงครับผม นี่หลอดไม่แดงครับผมทดสอบได้ เสียบปลั๊กแล้ว ปี๊ดไหม นะไม่ร้อนนะถ้าตัวนี้ร้อนปุ๊บเนี่ย ไดเรามีปัญหา นะ แล้วก็ถอดปลั๊กนั่นแหละครับผม นะก็ เป็นอีกหนึ่งวิธีนะฮะในการทดสอบบอร์ดไดนะครับผมนี่ ทดสอบเสร็จแล้วก็ถอดออกนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมสะดวกสบายไหมท่านผู้ชมนี่ นี่ นี่ เนี่ยเป็นโมดูลเล็กนะผม นี่ แต่ถ้าเราไปใช้เปิดมันจะร้อนครับผมนี่ แต่ถ้าเรามีพัดลมเป่านะราคาถูกจริงครับผมได้จริง แต่ถ้าเรา ใช้ลูกมือบางแต่ให้กว้างกว่านี้สักนิดนะแล้วก็ใช้พัดลมเป่า นะ สองคู่นะนี่ 1 2 1 2นะทรานซิสเตอร์นะ1 2นะแต่ผมเอาไว้ ทดสอบเสียงนะฮะ เวลาโมดูลนะ เวลาโมดูล เราประกอบแล้วนะครับใช้มิเตอร์วัดก็ได้นะ ทำไมไม่ใช้มิเตอร์เดี๋ยวก็จะเป็นคำถามฮะมิเตอร์วัด ได้ครับผมมันก็จะกระดิกเหมือนกันแต่มันไม่รู้ว่าเสียงมันจะแหบหรือไม่แหบนะ เนี่ย เขาจะวาง ประมาณนี้นะนี่ นี่ฮะลงสำหรับคลิปหน้าคลิปนี้ก็ ทดสอบบอร์ดไดก่อนนะเดี๋ยว ท่านผู้ชมแบบ ที่มือใหม่จริงๆก็จะ ใจร้อนอย่าเพิ่งใจร้อนนะนี่ก็อย่างนี้ฮะ แต่ตามหลักว่าถ้าทำไม่เสร็จก็ เสร็จแล้วครับผมแต่ ผมก็ต้องรอให้ท่าน มือใหม่ที่ต้องการทำแล้วซื้ออุปกรณ์มาค่อยๆทำนะครับผมนี่ เนี่ย600นะครับฝั่งละ3ฝั่งละ3มีท่านผู้ชมนะครับ บอกผมว่า ทำไมต้องเปลี่ยนใหม่ยกเอาออกเหมือนกับประกอบใหม่อ้าว เราโมเพิ่มวัตต์ครับผมในการเพิ่มวัตต์นะผมก็บอกไว้แล้วในคลิปที่2นะ เราจะ หม้อแปลงเดิม ก็ได้แต่เราเพิ่มคาปา นะแล้วก็เพิ่มทรานซิสเตอร์เป็น2คู่แต่ถามว่าวัตต์มันขึ้นไหมวัตต์มันไม่ขึ้นครับผมนะ แต่เราเพิ่มหม้อแปลงเพิ่มทรานซิสเตอร์เข้าไปวัตต์มันก็ขึ้นมันก็ จะเพิ่มความดุดันขึ้นไปอีกนะ เอ้าแล้วมันจะเรียกว่าโมได้ไง มันเหมือนกับการประกอบใหม่อ้าวโมมันก็ มีหลายแบบครับไปดูเจ้าเลยครับผมเห็น ท่านผู้ชมบางท่าน เอาไปให้เขาก็เปลี่ยนไส้ให้นะครับผม 4-5 พันนะครับผมนะ 4-5 พัน หม้อแปลงเดิม แต่เปลี่ยนไส้ในใหม่ 4-5 พัน แต่นี่ผมแนะนำอยากให้ทำเองครับผมนะ แนะนำอยากให้ทำเองนะประหยัดต้นทุน สำหรับ การเปลี่ยนทรานซิสเตอร์นะการเพิ่มทรานซิสเตอร์นะสมัยก่อนผมก็เคยครับผม มีเวลาทำผมก็ให้เขาทำให้นะฮะ คู่ละ600คิดเอานะครับผมเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ นะ3คู่ เพิ่มเข้าไปอีก3คู่ตกเป็นเท่าไหร่แล้วครับผม เขาเอาค่าแรงนะ คู่หนึ่ง600 บาทครับผม นะเพิ่มคู่เดียวนะ600 บาทค่าแรง แต่นี่ผมเอามานำเสนอท่านผู้ชมนะ เราสามารถ ที่จะประกอบเองทำเองโมเองนะเพิ่ม อุปกรณ์เองเราชอบ นะ ถ้าต้องการ เพิ่มวัตต์ ผมก็บอกถ้าต้องการเพิ่มวัตต์เนี่ย ก็เพิ่มหม้อแปลงแล้วก็เพิ่มทรานซิสเตอร์ เพราะ heatsink ตัวเก่ามันบางนะตัวเก่านะ ที่แรกผมว่าจะใช้ heatsink เดิม heatsink มันบางเกินไปนะครับผมมันไม่เหมาะนะครับ นะทรานซิสเตอร์นะครับผม นะไม่เหมาะนะ ทำไมไม่เอาไว้ คงเดิมเพิ่มอุปกรณ์ นะเห็นคอมเมนต์นะฮะผมก็ตอบไปแล้วมันไม่เพิ่มวัตต์นะเพิ่มอุปกรณ์ก็แค่ เพิ่มทรานซิสเตอร์ใส่ heatsink เดิม บอร์ดไดเดิม แล้วก็ capa เพิ่ม capa อย่างนั้น ก็เอาไว้ให้ ช่างบางช่างที่เขาโมแบบนั้นนะครับผมให้เขาได้อยู่ได้กินบ้างนะฮะถ้าเราทำแบบนั้นปุ๊บโอ้โห มันไม่เพิ่มแล้วเราจะไปทำให้มัน ยุ่งยากทำไมล่ะผม วัตต์มันไม่เพิ่มครับผมบอกตรงๆเลยครับ วัตต์มันไม่เพิ่มนะฮะ มันไม่เพิ่มวัตต์ครับผม นะ ถ้าเราเพิ่มหม้อแปลงปุ๊บเพิ่มแรงจ่ายนั่นแหละฮะมันเพิ่มแรงจ่ายเข้าไปมันก็ เพิ่มแน่นอนนะวัตต์นะ วัตต์เพิ่มแน่นอน นะแต่ผมว่าจะใช้ หม้อแปลง 3 แอมป์อีกลูกหนึ่งนะนั่นแหละครับผมมันจะ มือใหม่ที่เราอยู่ในช่องผมนะ จะทำตามยากครับผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมนะ มันจะทำตามยากครับผมคนที่ดูเนี่ยทำอย่างนี้ง่ายๆครับผมเนี่ย ผมก็บอกไว้แล้ว ตัดแบ่งครึ่งกันแล้วก็โยงลงมาโยงลงมาฝั่งนี้ก็โยงลงมาลงมาเสียบไฟปั๊บ เสียบไฟบวกเสียบไฟลบ นะจบแล้วฮะง่ายๆนะผมไม่ได้ แล้วก็บัตรกรีดสัญญาณสายสัญญาณเข้า บวกกับกาวสัญญาณเข้าบวกกับกาวนะ ฮะจบแล้วครับผม นะ ถ้าให้เขาประกอบนะนี่แหละครับ 3-4 พันกินแล้วครับผม นะประมาณนั้นนะครับผมนี่ถึงอยาก มาทำให้ดูเรามี power มันไม่แรงเนี่ยเราไปเปิด ชนกับ ชาวบ้านเขาเนี่ยมันไม่ไหวครับอยู่คุ้ม เขาอยู่คุ้ม3ดังถึงบ้านเราคุ้ม4อย่างเงี้ยประมาณนี้ นะ ของเราทำไมไม่ดังเหมือนเขาไม่นุ่มเหมือนเขาไม่ลึกเหมือนเขาเนี่ย แต่เราไม่มีซับที่จะเอาหนักๆเนี่ยฮะ มันไม่หนักเราเอาหนักๆไม่ได้อะไรประมาณนี้ นะ เราต้องการแค่15 นิ้วคู่หนึ่งเนี่ย15 นิ้วคู่หนึ่งโอเคแล้วฮะ12 นิ้วคู่หนึ่ง12 นิ้ว2คู่มันก็ดันเกินไปมันก็จะร้อนครับผมเนี่ยให้ซิงครับผม แต่เราก็ใช้พัดลมเป่านะฮะ พัดลมเป่าระบายความร้อน นะฮะ15 นิ้วคู่หนึ่ง มันก็โอเคแล้วฮะผม กับหม้อแปลง 6 แอมป์นะฮะ นี่ นะฮะ วัตต์เพิ่มแน่นอนนะฮะผมวัตต์เพิ่มแน่นอนครับผม นะนี่สำหรับบอร์ดได TR07 2 ชั้นนะฮะ ตำหลักใช้ได้12 คู่นะฮะตัวนี้ เสียงดียังดีหมดแล้ว นะทุกรุ่นนั่นแหละครับผมมันก็ขึ้นอยู่กับเราชอบนะ คาดีก็ได้ถามว่า ทำไมไม่ลงคาดี มีบางท่านบาง FC ถามทำไมไม่เอาคาดีลง สมมติว่าคาดีเนี่ยสำหรับผมทำ มันไม่มีปัญหาครับผม สำหรับ FC มือใหม่ทำตามนะครับผมมันจะมีปัญหา นะฮะปัญหาแบบไหนเดี๋ยวก็ ลากฟันหลุดเดี๋ยวก้อนนี้หลุดนะฮะ คาร์ดดี มันบางครั้ง เขาไม่ได้ ทำแข็งแรงนะฮะ ผมถึง อยากเอา AB นะ มาแนะนำดีกว่านะฮะ ประกอบง่ายไม่มี AB เนี่ยประกอบง่ายซ่อมแซมง่ายนะ ตัวไหนเสียเราก็ถอดออกแต่ค่าดีซ่อมแซมง่ายไหมง่ายนะครับแต่ถ้าคนรู้วิธีทำง่ายครับผมแต่ในช่องผมเนี่ย มีแต่ท่านมือใหม่ครับผมท่านมือเก่ามีแต่คอมเมนต์ครับผมนะเวลาเขาถามแล้วก็ไม่ค่อยบอกนะ ไม่ค่อยบอกนะ เวลามีคนถาม ไม่ค่อยบอกครับผมมีแต่มาคอมเมนต์อย่างนั้นไม่ดีอันนี้ไม่ดี นะฮะ ทำเพื่อ มือใหม่จริงๆครับผมนี่ ถ้าเราไปให้ผมดูแล้ว นะฮะไปให้เขาโมหมด 4-5 พันนะ บางเจ้าก็ทำดีบางเจ้าก็ ใช้แต่ capa เพิ่ม capa เพิ่มทรานซิสเตอร์เข้าไป มันไม่ขึ้นครับวัตต์มันไม่ขึ้น ผมก็บอกเลยครับผม capa ถ้าแหล่งจ่ายเราคือหม้อแปลงมันไม่เพิ่มครับผมหม้อแปลงขนาดเดิมนะฮะหม้อแปลงสเปคเดิมมันไม่ขึ้นครับผมบอกเลยครับ ได้เท่าเดิมนะฮะ แต่ถ้าเราเพิ่มหม้อแปลงเข้าไปปุ๊บเนี่ย6 แอมป์ เราจะเพิ่มเป็น8คู่ก็ได้นะแต่มัน กล่องมันจำกัดนะฮะที่ผมตั้งไว้ 2,500 นะไม่เกินนั้นนะฮะที่ผมบอก แรงขึ้นกว่าเดิมแน่นอน นะ ก็มีเหมือนกันครับผม ผมก็เคยประสบการณ์เหมือนกันครับผมโอ้2,500ซื้อกล่องใหม่ดีกว่า มันไม่ได้ครับผม2,500ซื้อใหม่มันไม่ได้มันก็ได้เหมือนเดิม ไปดูได้ครับผม สมมติว่าซื้อ2,500มาก็ได้หม้อแปลงเหมือนเดิมครับผม ทรานซิสเตอร์เหมือนเดิม นะชุดไดเหมือนเดิมนั่นแหละครับผมกล่องเดิมๆนะครับผม มันวัตต์มันไม่ขึ้น นะไปดูได้เลยครับผม แต่นี้มัน บอร์ดได2ชั้น เขาออกแบบมาอย่างดีครับผม นะ ถ้าเราจะใช้ทรานซิสเตอร์ ฝั่งละเต็ม speed เขานะฮะ12 คู่ขับ15 นิ้ว18 นิ้วได้เลยนะครับผมหม้อแปลงเขา มันได้นะครับผมนี่พวกนี้ แต่มันจะอิ่มหรือไม่อิ่มก็ขึ้นอยู่กับ หม้อแปลงอีกทีหนึ่งครับผมกับทรานซิสเตอร์จะโหลดได้ไหมก็แค่นั้นเองแต่นี้15แน่นอนครับผมฝั่งละดอกนะฮะ15 นิ้วฝั่งละดอก นะฮะได้นะฮะ หม้อแปลง6แอมป์ได้นะฮะ15 นิ้วฝั่งละดอก แต่มันจะไปเปรียบเทียบกับ18 นิ้ว21 นิ้วมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับผมขับเบส แต่กลางนี่ใสแน่นอนครับปิ๊กแน่นอนเลยครับผมกลางแหลม <coughs> นะ ก็ประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมนะผมก็เอามานำเสนอในการโมนะเพิ่มวัตต์นะเพิ่มวัตต์นะฮะผมเพิ่มวัตต์นะไม่ใช่ว่า โม ให้สวย <laughs> ผมก็สงสัยเอ๊ะทำไมไม่ เอาคงไว้อุปกรณ์เดิมเอา มันจะอุปกรณ์เดิมมันจะ บอร์ดไดกับเดิมก็ มีคู่เดียวเนี่ยครับไอตัวนี้ <laughs> คู่เดียวไม่มีตัว ขดลวด L ขดลวด R อะไรไม่มีนะฮะ เพิ่ม ของอะไร Accelerate Accelerate ยังไม่มีครับมันโอ้มันต่างกันครับผมบอกตรงๆเลยครับผม <coughs> แต่นี้เราเพิ่มปุ๊บเนี่ยผมอยากให้ กล่องใหญ่ มันไม่ใช่ว่าจะจำกัดอยู่แค่6คู่นะท่านผู้ชม นะที่ผมทำให้ดูเนี่ย โอ้เรามีกล่อง มันจะเพิ่มเป็น ฝั่งละ ถ้าเต็มที่มัน12คู่นะเนี่ย มันทำได้หมดเลยนะครับแบบนี้ที่ผมทำให้ดูนะฮะ แค่ทำให้เล็กๆผู้ที่เริ่มต้นนะผมผู้ที่เริ่มต้นแบบหัดทำเนี่ยเล็กๆเนี่ยแต่เราโมต้องการเรามีกล่องเนี่ย <coughs> ให้ทดสอบของเราก่อนนะฮะทดสอบกล่องเล็กๆก่อน นะไม่ใช่ว่า เล่นใหญ่เลย แต่เรายังไม่มีประสบการณ์มันก็ พังใหญ่เหมือนกันนะครับ <laughs> ผมดูคลิปหลายเจ้าเหมือนกันครับเขาทำแล้ว ยกมา ให้ยูทูบเบอร์ทำให้ดูเหมือนเดิมแหละครับผมก็ประสบการณ์เหมือนกันครับผมนะ อยากทำเองเหนียว แล้วก็ยกมาให้ผมทำก็มีนะครับผมบอกตรงๆนะ <laughs> อยู่ฝั่ง นะ ขอนแก่นนี่ก็ เหนียวเหมือนกันครับผมบอกผม ให้ซื้อใหม่ดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับผมว่า ผมจะโมให้ แค่ราคา 2,000 นะแต่หม้อแปลงเขาใหญ่นะครับหม้อแปลงเขาประมาณ5 แอมป์นะผมก็จะซื้อ บอร์ดไดซื้อ คาปาชุดคาปาชุดสายไฟนะฮะ ชุดสายไฟชุด อะไรเยอะแยะนะผมคำนวณแล้ว คนทำแทบจะไม่ได้นะแต่เราชอบ แล้วก็ให้เพื่อนๆกันที่รู้จักนะนี่ ชุดต้น นะฮะ สายไฟผมก็ เล่นรุ่นอย่างดีนะฮะ จุดเริ่มต้นของ power amp ต้องขึ้นอยู่กับสายไฟนะฮะ ท่านผู้ชม นะ สายไฟเล็กๆมานะ ยังไงก็ มันมีปัญหาแน่นอนนะครับผมเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับคลิปหน้าก็ จะลงกล่องนะฮะแล้วก็จะทำการบัดกรี ลงกล่องนะทำการบัดกรีแล้วก็ทดสอบเสียงอีกทีหนึ่งครับผมแต่ผมก็ ประมาณอีก2คลิปนะฮะเสร็จนะท่านผู้ชมนี่ผมทำให้ท่านผู้ชมดู ท่านมือใหม่จริงๆที่ชอบจริงๆนะท่านผู้ชม แบบ ไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์สอบถาม หรือโทรสอบถามผมได้นะครับผม 093 413 7465 นะครับผมสายทานซาว Channel แล้วก็ DIY สายทานซาวนะครับผมนะ สองช่อง คล้ายกันแต่ไม่คล้ายกันครับผมนะ คล้ายกันแต่ไม่คล้ายกันครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการทดสอบนะ บอร์ดไดนะครับผม เนี่ยทดสอบบอร์ดไดเสียงดีนะ เสียงชัดไม่บี้ไม่ฮัม นะ ฟังแล้วไม่บี้ไม่ฮัมไม่แตก แล้วก็ทำการลง ถ้าเราใช้เข็มเนี่ยเข็มกระดิกแต่เราไม่รู้ว่าเสียงแหบหรือไม่แหบผมก็ประสบการณ์เจอมาเหมือนกันครับผม เสียงแหบ กระดิกเหมือนกันพอเรากดเช็คแล้วใช้มิเตอร์ แต่ เสียงแหบ แต่ก่อนผมยังไม่มีชุด นะฮะ แต่ก่อนผมยังไม่มีนะฮะผมยังไม่มีชุด ทดสอบเล็กนะฮะตัวนี้นะฮะ ผมเลยทำขึ้นมาเพื่อทดสอบเสียง ให้มันชัดเจนจะดีกว่านะ ฮะ ถ้ามันพังเราเสียบหลอดโหลดปุ๊บไฟหลอดแดงเราก็รู้ว่าพังนะ ถ้ามีไฟออกปุ๊บหลอดแดงหลอดโหลดแดงแน่นอนครับผมเนี่ย แต่นี้มีทดสอบเสียงอย่างนี้ก็ เล็กๆนะฮะผมแนะนำเลยสำหรับท่านที่ชอบทำประจำนะเล็ก เนี่ย เล็กๆเนี่ยทำไว้เลยครับผม ดังแน่นอนดีแน่นอนครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับผมในการทดสอบ นะฮะ บอร์ดไดครับผมนี่ ไฟบวกไฟลบนะฮะ VC บวก VC ลบนะฮะ ฝั่งนี้ ซ้าย VC บวก VC ลบนะฮะนี่ B B B ลบฝั่งขวา มันบอกไว้ชัดเจนครับผมนะทำง่ายครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอครับผม ขอบคุณครับผม